ค่ะ
สวัสดีครับผมพ่อไก่ครับผมวันนี้มาที่ร้านพี่ตุ๊กนะครับ ที่เพิ่มสินเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับร้านพี่ตุ๊กขายส่งที่เพิ่มสินนะครับ วันนี้เรามาออกบูธนะครับ มาขายไส้กรอกอีสานนะครับ ในราคาที่ถูกกว่าที่อื่นนะครับปกติขาย 25 เนาะ
อ๋อจ้ะ
วันนี้มาที่นี่ขาย 20 บาทนะครับ
อ๋อพ่อไก่ขายแค่ไม้ละ20
ใช่วันนี้มาเชิญชวนทุกคนที่อยากกินไส้กรอกแม่ไก่ที่อยู่ใกล้ละแวกนี้เนาะมาร้านพี่ตุ๊กนะครับ ที่เพิ่มสินนะครับผม
คือช่วงนี้พ่อไก่จะอยู่ทุกวันเลยนะคะ
ใช่อยู่ทุกวัน
ใครอยากจะมาเจอพ่อไก่เนี่ยก็มาได้เลยจริงๆแล้วไส้กรอกแม่ไก่เนี่ยเป็นไส้กรอกที่เราอ่ะแบบกินมานานแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยแล้วก็ถูกปากมาก
ครับ ครับ
แล้วก็มีบางเจ้าที่หนูก็ให้น้องไปซื้อมา
ครับ
แล้วก็บอกน้องว่าให้ไปดิวไส้กรอกแม่ไก่มาขายซิเราต้องขายไส้กรอกแม่ไก่นะ
ครับ
คราวนี้อยู่วันดีคืนดีพ่อไก่ก็มาหา ก็เลยมีโอกาสได้ขายไส้กรอกแม่ไก่ที่นี่นะคะ
ครับผม
ลูกค้าก็มาซื้อได้เลย1ไม้ราคาปกติขาย 20 บาท 25 แต่วันนี้ขายแค่20
20 20 25
บาท
ใช่ วันนี้มาที่นี่ขาย 20 บาท วันนี้เรามีแบบแพ็คมาขายด้วยนะครับผม
ค่ะ
แพ็ค 900 กรัมนะครับ มี 30 ลูก จากราคาหน้าร้านนะ ซื้อที่ไหนหน้าร้าน 140 นะครับ มาขายที่นี่ 120 ส่วนแพ็ค 500 กรัมนะขาย 80 เนาะ
ค่ะ
มาขายที่นี่ 70 และ
ค่ะ อ๋อราคาดีมาก
มีแพ็ค 250 กรัม ขายอยู่ที่ 50 บาท มาขายที่นี่ 40 บาท
โอ้
ครับ
ขายแค่ละ40 บาทเองเหรอคะ
ใช่ครับ แพ็ค 250 กรัมนะครับสำหรับ
โอ้ก็โอเคนะ
ซื้อกลับบ้านกิน
ซื้อกลับบ้านไปอบลมร้อนตู้อบลมร้อนหม้ออบอะไรที่บ้านก็ได้เลย
ครับผม ได้ครับ ได้ ได้เลยครับ
เฮ้ยดี
ครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่อยากกินไส้กรอกแม่ไก่นะครับ มาที่ร้านพี่ตุ๊กนะครับ ที่เพิ่มสินนี้เนาะ
ได้ค่ะ
มารับเป็นไปกินที่บ้านหรือไปฝากซื้อไปฝากที่บ้านช่วงตรุษจีนนี้ก็ได้นะครับผม ครับผมฝากร้านครับ
ได้ขอบคุณมากค่ะพ่อไก่ขอบคุณมากแล้วก็ลูกค้าฝากนะคะพี่ตุ๊กเลสตลองเนี่ยเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะมาได้เลยนะคะไส้กรอกแม่ไก่ก็จะออกบูธกับเราอย่างนี้ทุกวันนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ